ยินดีต้อนรับสู่รายการใหม่ของ ThailandOutdoor Channel ครับ เราตั้งชื่อมันว่า Outdoor Talk ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็ สนทนาภาษา Outdoor นะ
ค่ะ
เป็นรายการที่เราคิดว่าจะเอาเพื่อนฝูงเราเนี่ยมาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของเราให้กับ ท่านผู้ฟังทางบ้าน
ค่ะ
ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาทดสอบอะไรกันนะครับ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ค่ะ
ซึ่งถ้าฟังตอนนี้ตอนที่2ไปแล้ว อยากฟังเรื่องอะไร บอกเราเข้ามาได้นะครับ หัวข้อแรกที่เราจะจับมาคุยกันก็คือ เดินเทรลที่หนาว เอายังไงให้รอด
สำคัญมาก เหนื่อยไม่เหนื่อยนะว่ากันอีกทีนึง <laughs> ชื่อ
ชื่อมันสุ่มเสี่ยงมากเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เอาไงให้รอด
ทำยังไงให้รอด ทำยังไงให้รอด
โอเคโอเคโอเค ครับก็ มาเดินที่หนาวเนี่ย คือคนไทยเรา ไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับความหนาวนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
บ้านเราเนี่ย อุณหภูมิ 20 ก็หนาวสั่นแล้ว
ตอนจัดกระเป๋านี่แบบอากาศ40
พี่เป็นที่โดนประจำ 40 เอาถุงนอนไม่เอาไป เอาถุงนอนเสื้อบางๆ
ใช่
โดนเป็นประจำ คราวนี้ เราไม่คุ้นเคยกับอากาศหนาวเนี่ย ถ้าเราจะไปเดินที่หนาว
ค่ะ
ไปเดินสวีเดน ไปเดินเนปาล ไปเดิน โอ้โห เดี๋ยวนี้มีที่ให้เดินเยอะแยะจอร์เจีย
เยอะแยะ
ที่หนาวๆทั้งนั้น ญี่ปุ่น
ค่ะ
เดินเทรลในที่นี้นะครับ ก็อาจจะ มี2ส่วน พี่อาจจะแบ่งเป็น2ส่วน คือระหว่างเดิน กลับไปถึงแคมป์แล้ว
ค่ะ
ที่มันหนาวมากๆ ทำยังไงได้บ้าง ในกรณีระหว่างเดินเนี่ย มันก็แยกได้2แบบนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบหนึ่งก็คือเรามีลูกหาบช่วยขนของส่วนใหญ่ไป
ค่ะ
กับแบบที่2คือ full gear คือเราแบกของเอง
เองค่ะ
พี่ว่าเราลองมาดูเรื่องกรณีที่เรามีลูกหาบก่อนดีกว่า เพราะว่าเรา
ค่ะ
คนมักจะพลาดตอนนี้แหละ ตอนที่มีลูกหาบแล้วก็อะไรที่มีก็ฝากไปหมด
ฝากเขาไปหมดเลย
ควรจะมีอะไรติดตัวคิดว่า
ของที่จะมีติดตัวเนี่ยคือ เราต้องรู้ก่อนว่าเราไปที่ไหนและกรณีที่แย่ที่สุดที่เราจะเจอเนี่ยค่ะ เราจะเจออะไร แล้วเราเตรียมเพื่อไปป้องกันตรงนั้น
อืม
แน่นอนเราไปที่หนาว เราคิดเผื่อไปถึงกรณีที่เราพลัดหลงแล้วเราต้องเจอในที่หนาวจริงๆต้องค้างคืนหรืออะไรก็ตามค่ะ
ต้องค้างคืน
เราจะมีชีวิตรอดยังไงกับเป้ใบเล็กๆของเราที่อยู่กับเรา
เนี่ยก็ควรจะมีเป้สักใบนะติดตัวสัก24 ลิตรโดยประมาณ 24-30 ลิตร
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ถ้าหนาวมากก็อาจจะต้องใหญ่30 ลิตรประมาณนั้นใส่เสื้อหนาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงในนี้ควรจะมีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวถือให้ อันดับแรกอืม
อันดับแรกเราควรจะต้องมีอุปกรณ์ต้มน้ำเองได้ก่อน
น้ำ
มีเสื้อหนาวก่อนไหมมีเสื้อหนาว
เสื้อหนาว
มีเสื้อกันหนาว
อ่า
เพราะว่าตอนเดินเราไม่ได้ใส่ถูกไหม
ตอนเดินเราไม่ได้ใส่ครับ
ตอนเดินเราไม่ได้ใส่ต้องบอกว่าตอนเดินเนี่ยถ้าเราใส่เสื้อหนาวเดินมันก็จะเหงื่อออก
ใช่ครับ
เหงื่อออกแล้วมันก็จะเปียกมันก็จะหนาวอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินบางทีเราไม่ได้ใส่เสื้อหนาวเต็มที่ก็ควรจะมีเสื้อหนาวที่ พอสำหรับ
สถานที่นั้น
worst case
ใช่ค่ะใช่
เลวร้ายที่สุดของสถานที่นั้น
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นเสื้อดาวบางๆแต่ว่าถ้าคิดว่าจะไปเจอหิมะไปเจอหนาวก็ต้องเสื้อดาวที่หนาวกว่านี้
อ่า ที่หนาวกว่านี้ค่ะ
ที่หนากว่านี้
ต้องติดตัวไว้
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราไปที่ไหนและคิดว่าเราน่าจะเจออะไรในกรณีแย่ที่สุดใช่
สถานการณ์ ที่แย่แย่ที่สุด
แต่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจะฝากไว้กับลูกหาบ
ค่ะ
และลูกหาบมันไปแล้ว
อ่า ไม่เจอระหว่างวันแน่นอนเอางี้ดีกว่า
ไม่เจอค่ะเขาเดินเร็วกว่าเราแน่นอนเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกเนี้ยต้องอยู่กับตัวเรา
มีอะไรเสื้อหนาวถุงมือ
มีเสื้อกันหนาวมีถุงมือ
ไหม
ถุงมือ
ถุงมือ
นี่เลยถุงมืออย่างนี้เลย
ถุงมือก็จะมี ถุงมือแบบ ถ้าเกิดกรณีที่หนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดถุงมือ liner ไว้ด้วยที่มันเป็นเหมือน base layer ค่ะเพิ่มความอุ่นขึ้นมาแต่ปกติก็จะใช้อันเดียว
ยิ้มไม่ใช่อะไรพี่ไม่ได้ใช้เลยถุงมือ
นะพี่หาไม่เจอ
ของหายาก
<laughs> ของหายาก
ตั้งแต่ซื้อมายังหาไม่เจอเลย
ยังไม่เคยหายเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นของสำคัญมากจริงๆที่คนมักมองข้ามไปเรื่องถุงมือ
หมวก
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 หมวกนี่นะครับ
มองข้ามมาก
มากค่ะ
หมวกเนี่ยควรจะให้ความอุ่น เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจริงๆแล้วปล่อยความร้อนออกจากหัวเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหมวกที่ให้ความอุ่นเป็นหมวกไหมพรม
ใช่
หมวกอะไรควรจะมีติดตัวใช่ไหม
เป็นหมวกไหมพรมแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นหมวกที่เป็นดาวอันนี้คือสำหรับหนาวมากๆก็เพราะมันจะมีที่ปิดหู
อืม
ค่ะ
ก็ปิดส่วนต่างๆของร่างกาย
ใช่จริงๆหูเนี่ยคนก็มองข้ามว่า
เรา
จริงมันเป็นจุดที่รับความหนาวได้มากที่สุดใช่ค่ะ
ที่มันปล่อยความร้อนเยอะมากหูเนี่ย
เพราะว่า บางทีสังเกตว่าเวลาที่เราจับหม้อร้อนๆเรามาจับหูก่อน
อ่า
คือหูจริงๆมันสำคัญ
ก็อุปกรณ์นอกจากเสื้อหนาวแล้วก็ควรจะมีหมวกมี
หมวกมีถุงมือแล้ว
ถุงมือ
มีคอ
ก็ มีผ้าพันคอค่ะ
อืม
จริงๆอันนี้ก็เหมือนแบบเกเตอร์คอนิดนึงก็จะใช้เป็นพวกผ้าวูที่มันไม่เก็บความชื้นค่ะแล้วก็ให้ความอุ่น แล้วคอเรามันจะอุ่นตลอดเวลามันก็ช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกาย
อ่า
บางทีอ่ะ
ได้
บางทีอ่ะผมไปหนาวๆอ่ะแล้วก็ ผ้าพันคออย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเวลาที่ รู้สึกว่า เวลารู้สึกว่าเวลาเราหายใจอะมันจะแบบแห้งๆแบบเจ็บๆอ่ะ
อ่าใช่
ผมจะเอามาปิดไว้แบบเนี้ย แล้วก็จะเป่าความร้อนเข้าไปที่คออะ ช่วยนะ
ใช่มันจะทำให้คอไม่แห้งจมูกไม่แห้งค่ะ
อืมโอเค
ใช่
อ่ะนี่คืออุปกรณ์ แล้วถ้ามีเสื้อหนาวแล้ว
ค่ะ
เอาไม่อยู่
ยังไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ยังไม่อยู่ทำไง
ยังไม่อยู่เนี่ย
แบบ เกิดติดอยู่ระหว่างทางหนาวแล้วเอาเสื้อหนาวมาใส่ใส่หมวกใส่ถุงมือแล้ว ไม่อยู่ทำยังไง
เราควรจะต้องอยู่ได้ตัวเองได้ก่อนใช่ไหมด้วยกันด้วยกัน
ด้วย คือพูดง่ายๆก็คือร่างกายเรามันกำลังสูญเสียความร้อนเราเติมความร้อนเข้าไปข้างในร่างกายก็คือการกินน้ำอุ่น
คือฉนวนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยไม่พอละ
ใช่ ไม่พอแล้วเนี่ย
ร่างกายเราสร้างความร้อน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเติมเหมือนความร้อนเข้าไปในร่างกายเราซึ่ง
วิธีง่ายที่สุดนะ
เร็วที่สุดก็คือน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะเราจะมีน้ำร้อนกินได้ยังไงถ้าเราไม่มีเตาเพราะฉะนั้นเราควรพกเตา
อ่า ใช่
เล็กๆนิดนึง
เนี่ยผมยกตัวอย่างผมหยิบมาง่ายๆเลยเตาที่แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแพงถ้าไม่ได้
ง่ายๆค่ะเบาๆใช่ค่ะ
มันเป็นเตาสำรองซึ่ง ถ้าเราไม่ได้ทำกับข้าว หนักหนาอะไรจริงจังเนี่ย หม้อหม้อง่ายๆสักอันหนึ่ง
อันนี้ก็แบบเป็นแก้วน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วก็มีแก๊สกระป๋องเล็กๆมีเตา
แก๊สกระป๋องหนึ่ง อันนี้คืออุปกรณ์หลักราคา100 บาทหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะ
ราคาหลักร้อยค่ะ
แล้วก็แต่มันจะช่วยชีวิตได้ควรจะมีติดไว้ไม่ว่าจะเดินป่าที่ไหน
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยน้ำหนัก ที่มันพอมันน้ำหนักมันไม่ได้มากค่ะเราไม่ต้องคิดมากที่เราจะ
ไม่ต้องคิดว่าจะเอาไปหรือไม่เอาไปมันเนี้ยมันควรจะมีติดตัวไปตลอด
ใช่
มันช่วยชีวิตได้เลยนะถ้า
ใช่ค่ะ
เราหนาวร่างกายเราสร้างความร้อนไม่พอแล้วก็ต้มน้ำเติมเอาความร้อนเติมเข้าไป
ใช่ค่ะ หรือถ้าเกิดว่ามากินน้ำร้อนไม่พอก็คือใส่ถุงมือแล้วก็ น้ำร้อนที่มีอยู่เนี่ยค่ะก็อังไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มความอุ่น
แต่ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้มันยังจุดไม่ได้
ตอนนี้ยังจุดไม่ได้
มีหลายครั้งอะ
ไฟแช็ก ไฟแช็กเป็นอะไรที่ไว้ใจไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่ไฟแช็กเป็นอะไรที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
ประสบการณ์
คือไฟแช็กอะชอบ
อืม
อยู่ไหนละ
เตรียมไปแล้วมันก็ชอบเสีย
ใช่ค่ะ
มันโดนความชื้นอะไรนิดหน่อยมันก็เสียแล้ว
แล้ว
มันก็เสียแล้วค่ะหรือ
ไม้ขีดก็ชอบเตรียมไปแล้วมันชอบเปียก
ก็นั่นแหละสรุปแล้วคือไฟแช็กปกติเนี่ยคือเราไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้บางทีไม่นั้นเราจะใช้จุดแท่งไฟเนี่ยค่ะ
อืม
คือมันจะเปียกน้ำก็ได้ มันจะชื้นมันจะแฉะอะไรแค่ไหนก็ได้มันใช้ได้เหมือนกัน
อันเนี้ยไม่ใช่ของเล่นนะคือพวกเราพวก
ไม่ใช่ของเล่นค่ะ ใช้งานจริงจังค่ะ
พี่ซื้อเป็นของเล่นเยอะมากเลยสมัยก่อนเนี่ยแต่ว่ามันใช้งานได้จริงจังนะแล้วมันใช้ได้
ใช่ค่ะ
นานมากถ้าไม่ทำหาย
จริงๆราคา มากกว่าไฟแช็กนิดหน่อยค่ะไม่
แล้วมันควรจะมีติดตัวไว้ตลอดไม่ว่าจะไปที่ไหนนะ
ได้แพง ใช่ ใช่ค่ะ
มันแบบ เนี่ย พอ ยังไงมันก็ติด
ใช่ค่ะ
นะยังไงมันก็ติด คือ อันเนี้ยแค่นี้เราก็จุดไฟ ทำความอุ่นให้กับร่างกายได้แล้วถ้า
ใช่ใช่
พื้นที่นั้นมีฟืนหาไม้ฟืนได้
ได้
ก็เนี่ยมีไฟแล้วก็จุดไม้ฟืนข้างบนนี้เอามา
ได้เหมือนกัน
ก่อกองไฟได้อีก
ใช่ค่ะ
นะครับแต่เริ่มต้นมีเตาแก๊สสักอันช่วยชีวิตได้ต้มน้ำ
ใช่ค่ะ
น้ำหา ถ้ามันไม่มีน้ำหิมะก็ต้มได้
ใช่ค่ะ
ต้มหิมะให้มันอุ่นขึ้นมานะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะยังไงอีกเอาอย่างนี้อะไรช่วยได้อีก
จริงแล้วก็ อันนี้คนก็มองข้ามนะคะจริงๆมันเบาราคาถูกแล้วก็ช่วยชีวิตเราได้เลยก็คือ emergency blanket หรือว่าผ้าห่มฉุกเฉินนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนผ้าฟอยล์เนาะ
อืม
บางๆอันเนี้ยใช้งานได้ในหลายกรณีมากๆใช่
เนี่ยหลายคนมองข้ามผมมีประสบการณ์ผมวิ่งเทรลใช่ไหมแล้วก็ไอ้ผ้าห่มฉุกเฉินเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์บังคับ
อืม
แต่ว่า ตอนที่เราวิ่งจริงๆอ่ะหลายคนอ่ะเขาไม่เอาไป
อืม
แล้วพอไม่เอาไปเนี่ยกลางคืนบนเขาว่ามันหนาวแม้กระทั่งเมืองไทยนะ
อืม
แล้วพอแบบเหนื่อยเหนื่อยแล้วแล้วร่างกายผลิตความร้อนไม่ทันอ่ะบางทีแบบบางคนปากซีดเลยนะ ต้องมีอันเนี้ยช่วย
อืม ใช่
ถ้ากรณีอย่างนี้ก็คือเรามีเสื้อหนาวแล้วเรา
ค่ะ
ยังไม่อุ่นเราต้มน้ำมาแล้วอันนี้ก็คือห่อตัวถูกไหม
ค่ะ ห่อตัวข้างนอกอีกทีหนึ่งค่ะ
ห่อตัวข้างนอกอีกที
ค่ะ
นะครับก็ขนาดห่อปลามันยังสุกอะ
รอรอคอปเตอร์มารับอันนี้
รอคอปเตอร์มารับ
<laughs> รอคอปเตอร์มารับ
เราคอปเตอร์มาละ
แล้วพวกเนี้ยค่ะคือ มันกันลมไปด้วยในตัวค่ะพี่ลมมันไม่
การลม
ใช่
เข้าเพราะฉะนั้นแบบมันก็สูญเสียความร้อนได้น้อยลง
แต่ คราวนี้บางคนก็ไปคิดอีกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ใช้อันนี้เป็นแทนผ้าห่มเลยได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้นะอย่าไปคิดว่าเอ้ยผ้าห่มถุงนอนไม่ต้องซื้อหรอกเอาไอ้นี่ไปอันนึง
ไม่ได้อะ
ไม่ได้นะครับคนละแบบกันอันเนี้ย มันใช้ในกรณีจำเป็นจริงๆเพราะว่าถ้าเราห่มแทนผ้าห่มถุงนอนเนี่ยมันจะชื้นมากมันไม่ระบายความชื้นเลยมันจะทำให้เราหนาวเข้าไปอีกอันนี้ก็ต้องไว้ข้างนอกอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันคือ ใช่ค่ะ คือเป็นประการสุดท้ายเพื่อที่รักษาความร้อนในร่างกายอะค่ะ
อืม
อันนี้ผ้าห่มไปแล้วใช้ในกรณีห่มข้างนอกนะคะฉุกเฉินแล้วก็เผื่อเดินเดินไปแล้วเราหลงทางแล้วเราต้องอยู่ในที่มืด รอคนมารับเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรมีไฟติดไว้แต่ทำไมไฟอยู่ในถุงเท้า
อืม
<laughs> คือโดยปกติแล้วถ้าเราไปที่หนาวอะไรเงี้ยค่ะแต่จะเอาทุกอย่างที่เป็นแบตเนี่ยใส่ไว้ในหมวกบ้างในถุงเท้าบ้างเพราะว่าพออากาศเย็นแล้วแบตมันจะหมดเร็ว
อืม
อะค่ะเราก็จะ save ด้วยการแบบหาที่อุ่นๆให้เขาอยู่แล้วก็เวลามาใช้งานเราจะได้แบบอ้าวไม่ใช่มาเปิดแล้วหมดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นไฟฉายคาดหัวเพื่อที่สมมุติเราต้องเดินหรืออะไรมือเราจะได้ว่างค่ะมันจะได้มี
โอเค
มือไว้ทำอย่างอื่นเกาะเกอะอย่างอื่นนะคะ
อ่ะ พี่ว่าอันนี้น่าจะครอบคลุมไหมสำหรับช่วงเดิน
ช่วงเดินค่ะแล้วก็จริงๆมีถุงเท้าสำรองด้วยหนึ่งอันให้มันอุ่น
ใช่ ถ้าถุงเท้าเราเปียก
ค่ะ
ก็เปลี่ยนถุงเท้าแห้งก็ช่วยได้ในเรื่องของความ
ไม่เยอะเลยนะครับนิดเดียวเอง
จริงๆนิดเดียวค่ะรวมกระบอกน้ำด้วยอีก
ไม่กี่ชิ้นเอง
อ่า
หนึ่งอันก็มีแค่นี้เองถ้าเห็นบนโต๊ะ
ใช่เดี๋ยวจุดไฟเสร็จไม่มีน้ำมาต้ม
ไม่มีไม่มีไม่มีกระบอกน้ำ
อันนี้เนี่ย เราต้มน้ำเสร็จเอาน้ำใส่ในนี้
ใช่ค่ะ
เอามาใส่ในเสื้อก็อุ่น
ใช่ค่ะในกรณีที่ ร่างกายเรามันเย็นจัดเงี้ยค่ะแล้วเราร่างกายเราทำให้มันอุ่นไม่ทันใจอะไรเงี้ยค่ะเราต้มน้ำร้อนใส่กระติกที่เป็นแบบนี้ที่ไม่ใช่ double wall นะคะบางคนลืมตัวต้มน้ำใส่ double wall แล้วก็มากอดคือ
แต่ว่าวอลคือกระติกเก็บความร้อนความเย็นนะเวลากอดมันไม่อุ่น
ใช่ค่ะ มันไม่อุ่นเนี่ยคือมันร้อนอยู่ข้างในแต่มันไม่อุ่นถึงเรานะคะไอ้พวกพลาสติกพวกนี้เนี่ยมันทนความร้อนได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเราต้มน้ำเข้าไปเสร็จปิดให้สนิทแล้วก็เอาไปกอด
ครับ
ไว้ที่อกที่อวัยวะภายในของเราให้อุ่นก่อนแล้วมันร่างกายเราจะอุ่นเร็วขึ้น
ใช่ช่วยได้ อันนี้คือ การช่วยชีวิตเอาตัวรอดนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเคอันนี้น่าจะครอบคลุมช่วงเดิน
ใช่ค่ะ
คราวนี้กรณีที่เดินแล้วแบกเราแบกของเองล่ะมีอะไรต้องระวังบ้าง
ถ้าแบกของเองเนี่ย ปกติแล้วผมจะแบกเป้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นเตาหลักๆเนี่ยกระต่ายก็จะเป็นคน
แบกเป้ไม่แบกเป้เหรอ
แบกเป้ค่ะ <laughs> จริง
อ๋อพูดผิดแบกเต็นท์แบกเต็นท์
แบกเต็นท์ อ๋อคุณแบกเป้คนเดียวเมียไม่แบกเหรอ
นี่ใส่ร้ายมากเลยนะ
อันนั้นหนักเลยเนี่ยหนักเลย
ใส่ร้ายมากเลยคือในกรณีบางทีถ้าเป็น full gear เงี้ยเราเดินสองคนหรือว่าเรามี buddy หรือไปกับกลุ่มเพื่อนเงี้ยค่ะส่วนมากเราจะชอบแบ่งของกันแบก
อ่า
อ่า
อย่างเช่นเต็นท์ที่เราแชร์ด้วยกันได้หรือว่าอุปกรณ์
อืม
ทำอาหารที่เราแชร์ด้วยกันได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเอาเคสเราสองคนแล้วกันโดยปกติคือพี่ปั้นจะแบกเต็นท์เนาะแต่ก็จะแบกหม้อแบกเตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วถ้าเดินตามเมียไม่ทันมีแต่เต็นท์แล้วทำไง
ผมก็จะพกเตาชุดเล็กๆไว้ครับ ผมจะมีเตาเป็นชุดเตาแบบนี้ครับ อ่า
ก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้ก็ประหยัดแก๊สกว่าอะไรจุดง่ายกว่าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ถ้าเป็นชุดเล็ก
คือจริงจริงๆมันแล้วแต่เราเลือกค่ะว่าอะไรก็ได้ที่เราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรก็ได้เออ
แต่อันนี้คือเรารู้สึกว่ามันแพ็ครวมอยู่ในนี้ได้มีเตามีแก๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สะดวกกว่าการเตรียมเป็นหม้อสำรองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะมีไอ้ผ้าห่มฉุกเฉินคือมันต้องมีคนละอันนะ
ใช่
ใช่แต่ไม่มีเต็นท์ยิ่งต้องมีเลยใช่ไหมอันเนี้ย
แต่มีอันนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า ตัวแต่เองอ่ะจะด้วยความที่เราไปเดินที่หนาวบ่อยใช่ไหมคะบางทีเนี่ยไอ้นี่มันก็ไม่พอ <laughs> ที่จะแบบประคองชีวิตเราในกรณีถ้าเกิดเราหลงทางกันแต่จะใช้ที่เขาเรียกว่า wind shield ค่ะ มันจะเป็น กึ่งกึ่ง poncho แต่อันใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ในกรณีสมมุติถ้าเราหลงทางแล้วเรารอคนมาช่วยแล้วเราแบบ
อืม
ไม่มีอะไรให้คุมตัวแล้วฝนก็ตกอะไร
รอคอปเตอร์เหมือนกัน
รอคอปเตอร์เหมือนกันเขาเรียกว่าวินแชวินแซก
อืม
ของพี่พี่จะใช้ tarp ที่มันสามารถจะดัดแปลงเป็นเต็นท์ได้
ใช่ค่ะจริงๆได้เหมือนกัน
ของพี่จะเป็น tarp ที่ดัดแปลงเป็น
ค่ะ
เต็นท์ได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ถ้าเอาตัวรอดได้
จริงๆได้เหมือนกัน
เท้าที่แปลงร่างได้หลายๆอย่าง
ใช่
อับดุล
<laughs> เอาดู
tarp อับดุล
เป็นเท้าก็ได้เป็นเสื้อกันฝนกันหนาวก็ได้ใช่ใช่
เป็นเปลก็ได้เป็นอะไรก็ได้ อันเดียว
ใช่ก็อย่างที่บอกอะไรค่ะว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราไปไหนแล้วในกรณีที่เราจะเจอสิ่งที่แย่ที่สุดอะไรเงี้ยอย่างเราสองคนไปในที่ที่มันแบบสภาพอากาศแปรปรวนบ่อยอะไรเงี้ยค่ะบางทีไอ้นี่อันเดียวมันอาจจะแบบไม่เพียงพอ
นอกจาก อากาศแปรปรวนแล้วเมียยังอารมณ์แปรปรวนด้วยป่ะ
ไม่แปรปรวนไม่แปรปรวนก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมามันก็ช่วยชีวิตเราได้ค่ะ
โอเค
ค่ะช่วงเดิน
แล้วถ้าไปแคมป์เนี่ย มันก็ขั้นแรกคือต้องเลือกอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นะ
ให้เหมาะสมก่อน ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองนอนที่มี ความต้านทานการสูญเสียความร้อนสูงๆนะครับมันเรียก
ค่ะ
R value อันนี้ ลองไปดูวิดีโอถุงแผ่นรองนอนต่างหาก
ค่ะเราจะไม่ได้ไปเจาะลึกในอ่า
ไม่เจาะลึกตรงนั้นถุงนอนเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็ต้องเลือกถุงนอนที่เหมาะสมกับสภาพอากาศใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เราไป
ก็มีวิดีโอถุงนอนอีกเหมือนกันแนะนำไปแล้ว แต่คราวนี้โจทย์ของเราคือบอกว่า เตรียมไปแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าปิดใจทุกอย่างแล้วมันไม่อุ่นหนาวทำยังไงกลางดึกไม่รู้จะให้ใครช่วยจะทำยังไงดีตาย
ค่ะ ค่ะ คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจในอุปกรณ์เราก่อน ว่า อุปกรณ์เรามันทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ่า
เช่นสมมุติเราหนาวเราขนทุกอย่างที่เรามีเลยเสื้อดาวเสื้อฟีดใส่ทับทับทับไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในถุงนอน ซึ่ง มันไม่อุ่น
ไม่อุ่น
มันไม่อุ่นแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า
คนไม่เข้าใจตรงนี้เยอะมาก
คนไม่เข้าใจ
ผมก็ไม่เข้าใจมาสัก20 ปี
เพราะเราต้องรู้จักอุปกรณ์เราก่อน อันดับแรกเลยคือถุงนอน ถุงนอนเนี่ยหน้าที่ของเขามันไม่ได้สร้างความร้อน
อ่า
แต่มันเป็นเหมือนฉนวนความร้อนที่เก็บความร้อนจากร่างกายเรา แปลว่ามันจะเก็บความร้อนจากร่างกายเราได้ คือไอร้อนจากร่างกายของเราต้องออกไปที่ถุงนอนก่อน
ใช่
ถ้าเราใส่เสื้อดาวบล็อกไว้ ใส่เสื้อหลายๆชั้นบล็อกไว้เนี่ย ไอความอุ่นนั้นน่ะมันจะไปเก็บในเสื้อดาวแทน
ก็คือเราจะอุ่นตรง
แค่ตรงบริเวณที่เราใส่แค่นั้นเองแต่ขาเท้า
ส่วนตัว บริเวณที่เราใส่ แขนขาเท้าจะไม่อุ่นเลย
ไม่อุ่น เพราะว่าเราบล็อกความอุ่นของร่างกายเราไปแล้วใช่ค่ะ
ใช่ในถุงนอนมันจะไม่อุ่น นะ
เพราะฉะนั้นถุงนอนก็จะกลายเป็นเหมือนผ้าห่มบางๆผืนหนึ่ง
ไม่เป็นผ้าห่มเลยไม่ทำงานอะไรเลย
มันไม่ได้ทำงานอะไรเลย
มันไม่มีความร้อนให้เก็บเพราะฉะนั้น่
ใช
ตอนจะนอนก็คือไม่ควรจะใส่เสื้อผ้าหนาๆ
ใช่ค่ะ
กับตัวทั้งแขนขา
ใช่
คือเสื้อกางเกงนะไม่ควรหนาใส่เสื้อบางๆก็พอ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็น base layer ที่สามารถระบายอากาศได้
base layer ที่ซับเหงื่อเราถูกไหม
ที่ซับเหงื่อเราที่
ซับเหงื่อเราให้กระจายไม่ให้เหงื่อมันระเหยจากผิว
ใช่ค่ะ
ถ้าเหงื่อมันระเหยจากผิวเนี่ยการระเหยของน้ำมันก็จะดูดความร้อนจากร่างกายเราเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาเรียก second skin ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
second skin ก็คือให้เหงื่อมันถูกซับไปบน base layer
ใช่
แบบดูเซ็กซี่นิดนึงนะก็ประมาณนั้น
<laughs> แต่แล้วความร้อนเรามันจะได้ไปเก็บในถุงนอน
อ่า
แล้วคนก็จะมองข้ามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือคนชอบห่มถุงนอนแบบห่มแบบผ้าห่มโดยลืมความสำคัญของฮู้ด
เราคนเมืองร้อนอะเราไม่ได้คิดจริงๆแล้วถุงนอนเนี่ยอย่างมันมีหลายทรงอย่างทรงมัมมี่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือเขาออกแบบมาให้มันพื้นที่ข้างในมันเล็กที่สุด
ค่ะ
ให้เราคลุมตัวเรามิดชิดที่สุดเพื่อไม่ให้สูญเสียความร้อนออกไป
ใช่ใช่
อันนั้นสำคัญมากผมเองก็เรียนรู้มาจากบทเรียนราคาแพง ถ้าเราเข้าไปแล้วในถุงนอนแล้วมันหนาวคืนนั้นเนี่ยเราต้องปิดถุงนอนตั้งแต่แรกเพราะเรา
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเราสร้างความร้อนได้ระดับหนึ่งถ้าเรา
ค่ะ
เข้าไปถึงนอนเล่นก่อนความร้อนเราก็จะออกไปหมดละ
ใช่ค่ะ
เข้าไปถึงแล้วปิดให้สนิทให้โผล่มาแต่หน้าจริงๆ
ค่ะ
รูดที่รูดได้ให้มันกระชับ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้ความร้อนมันถูกเก็บไว้ในถุงนอนให้มากที่สุดตั้งแต่เริ่มนอน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าตอนนี้ยังไม่หนาวเว้ยไม่เป็นไร
แบบเอาตัวเข้าไปใส่ในถุงนอนแล้วก็นอนเล่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็เปล่าประโยชน์ค่ะ
ก็ให้อุ่นก่อน นะครับแผ่นรองนอนอย่างที่พูดถึงมีส่วนสำคัญมากนะครับไม่ให้สูญเสียความร้อนด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่อุ่นอีกอะทำยังไง
มันไม่อุ่นอีกเราก็ย้อนกลับไปทริปที่เราทำตอนที่ระหว่างเราเดินแล้วเราหนาวขึ้นมาก็คือเราสามารถต้มน้ำใส่ในกระบอกน้ำนะคะ
ใช่ ต้มน้ำกินด้วยต้มน้ำกิน
ต้มน้ำกิน
คือสร้างความร้อนภายในร่างกายก่อน
เสร็จแล้วก็เอาตัวกระบอกน้ำที่เราใส่น้ำร้อนไว้แล้วเนี่ยโยนเข้าไปในถุงนอน
อ่า
มันเหมือนช่วยบูสต์ความร้อนในนั้นได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็พวกเสื้อดาวต่างๆที่เราไม่ได้ใส่นอนอยู่แล้วเนี่ย เราก็ยัดเข้าไปในถุงนอนเลย
ยัดเข้าไปบริเวณเท้าบริเวณเท้า
บริเวณเท้ามัน คือมันจะได้เหมือนเป็นฉนวน
เพิ่มฉนวนเข้าไปที่ส่วนของเท้าได้
ที่ ใช่ค่ะเพราะส่วนมากตอนคืนเวลาหนาวค่ะเท้ามันจะเย็น
ใช่เพราะร่างกายเราไม่ได้ปล่อยความร้อนที่เท้าส่วนใหญ่จะปล่อยจากด้านบน
ใช่ ใช่
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวตื่นเช้ามาเสื้อดาวก็อุ่นสบายที่เราจะได้ใส่พอดีด้วย
ใช่
นะคะก็
แล้ว emergency blanket ใช้ได้ไหมแบบนี้
แล้วถ้าเกิดว่ามันก็ยังไม่อยู่อีกนะมันก็ยังหนาวนะคะเราก็สามารถใช้ emergency blanket เนี่ยค่ะ
ห่อ
ห่อตัวเราข้างนอกอีกทีหนึ่งได้ไม่ใช่ใส่ข้างในแล้วใส่ถุงนอนนะคะคือเราใส่ถุงนอนทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วเอาผ้าห่มฉุกเฉินเนี่ยคลุมถุงนอนแล้วข้างนอกอีกทีหนึ่ง
ที่มันอยู่ควรจะอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันกันไม่ให้ระบายอากาศนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไว้กับตัวเนี่ยตัวเราจะเปียกชื้น
ใช่ค่ะ
หนาวขึ้นอีก
หนาวขึ้นไปอีก
นะครับ
อันนี้ให้มันเป็นแบบปราการสุดท้ายข้างนอก
อ่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นความรู้ที่มาแบ่งปันกันนะว่า
ค่ะ
ไปเดินที่หนาว ทำยังไงให้รอด <laughs> พูดผิด
<laughs>
ทำยังไงให้รอดคือ
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับโดยที่เราคนไทยไม่ชินกับความหนาว ต้องเตรียมตัว คำพูดคนสวีเดนอีกแล้วใช่ไหมพูดว่าไงนะ
พูดว่า there is no bad weather ครับ there's only bad preparation ก็คือมันไม่มีคำว่าอากาศไม่ดี มีแต่คำว่าการเตรียมตัวที่ไม่พร้อม
แล้วการเตรียมตัวที่เราพูดถึงนี่มันไม่กี่อย่างนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรแพงหรูหราเลยถ้ามันเป็นของอุปกรณ์สำรองแต่ขอให้มันใช้ได้จริง
ใช่ ใช่
เชื่อใจได้
เชื่อใจได้ทดลองใช้แล้วใช้เป็น
เชื่อใจได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้ว่าต้องใช้มันยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็น Outdoor Talk เกี่ยวกับการเอาตัวรอด ในการเดินเทรลหนาวๆแล้วก็คงจะมีหัวข้ออื่นๆมาตามมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครดูแล้วอยากฟังเรื่องอะไรจากพวกเราเป็นการแบ่งปันประสบการณ์
ค่ะ ตามมา ค่ะ
บอกมาได้เลยครับ